สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Immortal Battle เป็นเกมมือถือแนว MMORPG สามดี จอมยุทธจีน แฟนตาซี เปิดใหม่ของทางค่าย X เซเว่น Game เล่นได้ทั้ง สอง ระบบนะ ทั้ง iOS และ Android นะครับ ทาง X เซเว่น Game ผมได้ทำการแจกโค้ดไอเทมมากมาย อ่ะแล้วก็แจกคูปองบัตรเติมเงินฟรี หนึ่งหมื่น หยวน หรือประมาณ สี่หมื่นหกพัน บาทไทยนะผมแจกทุกวันนะ อ่าสามารถซื้อแพ็คเติมเงินได้ทุกแพ็คภายในเกมได้เลยนะครับผม อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาเล่นพร้อมกันครับ อ่าณปัจจุบันผมก็จะมีให้เราเลือกเล่นนะผมทั้งหมด ห้า อาชีพนะครับผมนะ อ่าอาชีพแรกก็จะเป็นอาชีพ หงอคงนะครับผมนะ อันนี้ยังเลือกไม่ได้เนาะ อ่าเราต้องไปปลดล็อกนะครับผมนะ อ่าแล้วก็อาชีพถัดมาครับ จะเป็นอาชีพนักหอกนะครับผม อ่าล็อกเพศนะ เลือกได้เฉพาะตัวละครเพศชายนะครับผม นี่ โคตรเท่เลยนะครับผม อ่าถัดมาครับผมก็จะเป็น นักดาบหญิงนะครับผม อ่าเลือกได้เฉพาะตัวละครเพศหญิงนะ อ่าล็อกเพศนั่นเองนะครับผม อ่าถัดมาก็จะเป็น อ่านักเวทนะครับผม ล็อกเพศนะ ตัวละครเพศชายเท่านั้นนะครับผม อ่าถัดมาก็จะเป็นนักเวทหญิงนะครับผมนะ นี่ เลือกได้เฉพาะตัวละครเพศหญิงนะครับผม อ่าผมขออนุญาตเล่นเป็นอาชีพนักหอกแล้วกันนะครับผม อ่าน่าสนใจดีนะ อ่าก็จะมีให้เราปรับเปลี่ยนนะครับผมนะ ทรงผมเนาะ อ่าหน้าตานะครับ ทรงผมก็มีอยู่สามแบบนะครับผม แบบนี้แล้วกันเนาะ อ่าหน้าตาก็ มีสามแบบเนาะ แบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็มีให้เรา กดเลือกแบบสุ่มเนาะ อ่ะ กด เลือกทรงผมหน้าตาอะไรเสร็จแล้วก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็กดตั้งชื่อตรงนี้เนาะ แล้วก็กดเริ่มเกมได้เลยครับ อ่ะพอเราเริ่มเกมมานะผมก็จะแจกเป็นของขวัญเนาะ หกร้อยแปดสิบทองนะครับผมกดรับได้เลย แจกมาแล้วผมก็จะเป็นแนว MMORPG นะทุกคนนะ เดิน quest auto เนาะ เอภาพสวยใช้ได้เลยครับผมเนี่ยมีนาจาด้วยนะ เอ็น พี ซี นะครับผมพูดคุยไป อ่ากดข้ามไปครับผม มีเทพต่างๆเนาะอ่าโอ้โห damage เก้าพันเก้าสิบเก้า นะครับผมนะ พูดหาพูดคุยกับ เอ็น พี ซี ไปนะครับผม เดิน quest auto นะอ่าด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่มบังคับนะผมด้านขวาก็จะเป็นปุ่ม skill เนาะอ่าปลดล็อก skill ครับนี่โอ้โหใช้ skill ตอนขี่ม้าก็ได้นะคนนะเดี๋ยวเรามาดูการปรับ setting เนาะกราฟิกต่างนะครับผมขออนุญาตปิดอ่าปิดเสียงเนาะโอเคอ่ากราฟิกก็จะมีให้เราปรับอยู่สามแบบนะทุกคนนะผมปรับเป็นสูงสุดเลยนะอ่ามีให้เปิดหกสิบ frame rate หรือเปล่าอ่าไม่มีนะทุกคนนะแล้วก็มีให้เราเลือกแบบสีเนาะเนี่ยสีของภาพของเกมเรานะครับผมนะอ่าแล้วก็จะมีให้เลือกนะครับผมเป็น background เนาะโอเคประมาณนี้นะครับอ่าโอเคกดคุย เอ็น พี ซี ไปครับผมเดิน quest อัตโนมัตินะเลเวลหกแล้วตอนนี้นะครับต่อสู้ไปกดสวมใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เล่นง่ายนะเกมแนวนี้นะครับผมนะแล้วก็เปิดเยอะนะสำหรับของ X เจ็ด Game นะครับผมนะสำหรับเกมแนว MMORPG สาม ดี นะครับผมนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับกดสวมใส่อุปกรณ์ไปแล้วก็จะแจกคูปองเนาะ สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับผมนะเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยก่อนนะเดี๋ยวผมจะสอนที่การรับคูปองฟรีแล้วกันปลดล็อก skill ครับอ่านี่ครับผม skill ก็จะมี skill เลเวลหนึ่งเลเวลแปดเลเวลยี่สิบสามแล้วก็เลเวลสี่สิบแปดนะครับผมนะที่จะปลดล็อกเนาะหลักๆก็จะมีอยู่สี่ skill นะถ้าเราอยากจะปลดล็อก skill ต่างๆก็ต้องเปลี่ยนคลาสนะครับผมนะเจอกับบอสครับผมบอสเลเวลสิบนะอ่าตุยไปเลยครับอัพเลเวลสิบสี่เลยนะครับอย่างไวนะครับผมสวมใส่อุปกรณ์นะภาพสวยนะทุกคนนะผมว่ามันน่าจะล็อก frame rate ให้นะทุกคนนะน่าจะล็อกอยู่ที่หกสิบเฟรมนะทุกคนภาพสวยใช้ได้เลยนะสำหรับเกมนี้เนาะพูดคุย เอ็น พี ซี ไปครับตีบอลไปพูดคุยไปครับแจกทองแจกอะไรมากมายเนาะตรงนี้นะ เรามาเล่นดูนะใครที่ชื่นชอบแนว MMORPG จอมยุทธจีนแฟนตาซีนะครับผมนะ เกมนี้ น่าสนใจนะครับ พูดคุยไปครับผม เอ็น พี ซี เจอกับบอสอีกแล้วครับผม บอสเลเวลยี่สิบนะ ปลดล็อก skill ที่สามครับ ดาบไขว้กันตรงนี้ผมก็จะเป็นระบบ auto นะ ครับ สามารถกดเปิด auto ได้เลยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะ เล่นง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนะ ระบบเกมดีภาพสวยด้วยนะครับผม ได้รับอาวุธใหม่แล้วก็ปลอกแขนใหม่เนาะ ปลดล็อก ฟังก์ชันต่างๆนะครับผม อันนี้จะเป็นระบบ ตีบวกอาวุธเนาะ ก็จะมีการตีบวกอาวุธ การอัพ skill อะไรต่างๆนะครับผม ประมาณนี้เลยนะ เรามาเล่นดูนะครับผมแล้วก็ gift code นะครับผมที่ทาง X เซเว่น Game แจกเนาะให้เรามาที่สวัสดิการตรงนี้ครับ มาที่รหัสของขวัญ รหัสของขวัญตรงนี้เลยเห็นไหมครับ แจกหลายโค้ดมากนะเนี่ยขึ้นคำว่ารับตรงนี้นะเรากดรับของเพียงคลิกเดียวก็ได้ครับผม ขึ้นหน้าต่างให้เรานะ อันนี้มันไม่ขึ้นนะทุกคนนะไม่เป็นไรครับ ให้เรากดรับได้เลย จากนั้นเราก็ไปกรอกนะครับผมที่ช่องกรอกโค้ดได้เลยนะครับผมนะ จะได้ไม่พลาดไอเทมดีๆเนาะ แล้วก็จะเป็นคูปองเนาะ หนึ่งหมื่น หยวนนะครับผม หรือประมาณ สี่หมื่นหกพัน บาทไทยนะครับผม เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้เนาะ อ่ะให้เรา เลือกแพ็คที่เราต้องการที่จะเติมเลย อ่ะอย่างเช่นแพ็คนี้เนาะ กดเข้าไปครับ เติม ขั้นต่ำหกหยวนเนาะ กดติ๊กเข้าไป อ่า top up ตรงนี้ครับ รอนะครับ ให้มันขึ้นมานะ เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะใช้คูปองให้เราอัตโนมัตินะ เห็นไหมครับ ศูนย์บาท ศูนย์หยวนเนาะ ยืนยันการชำระเงินครับ กดได้เลย เรียบร้อยครับ แค่นี้เองเนาะในการใช้คูปอง แล้วก็กดรับของได้เลยครับ นี่ อย่างเช่นแพ็คนี้เติมไปดูอีกรอบหนึ่ง เช่นผมจะเติมเป็นหกอ่ะหกสิบแปดหยวนแล้วกันนะ อ่ะกดเข้าไปครับ เห็นไหมครับ หักลบไปแล้วอัตโนมัติเนาะ กดยืนยันการชำระเงินครับ ประมาณนี้กดรับของได้เลยนะครับอันนี้ต้องรอวันที่สองเนาะถึงจะรับได้นะครับผม อ๋อตรงนี้ อ๋ออันนี้ต้องเติมประมาณ อ่าเติมอีกห้าร้อยสี่สิบเนาะโอเค เติมให้ดูครับ อ่าแพ็คนี้แล้วกันนะ หกร้อยสี่สิบแปดเนาะโอเคกดเติมไป อ่าเนี่ยได้แล้วครับประมาณนี้เลยนะครับ กดรับไปเห็นไหมครับของเพียบนะแต่เราเติมเนาะ อ่าประมาณนี้แล้วก็ X เจ็ด Game ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆเราใช้เนาะ การแปลภาษานะครับ การแปลภาษา เลือกแพทภาษาของเกมเนาะเนี่ยภาษาไทยนะที่จริงมันมีภาษาไทยนะเกมนี้ผมไม่ได้ปรับนะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชัน Booster วี พี เอ็น คลิกอัตโนมัติอะไรพวกนี้นะครับผมนะลองมาใช้ดูเนาะ อ่าก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับเกม Immortal Battle นะครับผมเป็นเกมแนว MMORPG สามดี จอมยุทธจีนนะครับผมเปิดใหม่ของทางค่าย X เจ็ด Game นะ ตัวเกมมีภาษาไทยครับ เล่นได้ทั้ง iOS และ Android เรามาเล่นดูนะครับผมนะใครที่ชื่นชอบแนว MMORPG Full Auto นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ผมนะครับขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ พอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกม Immortal Battle แล้วนะครับผมสิทธิพิเศษเราจะได้รับได้รับส่วนลดเติมเงิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกแพ็คเติมเงินครับแล้วก็ได้รับคูปองบัตรเติมเงินฟรี หนึ่งหมื่น หยวนหรือประมาณ สี่หมื่นหกพัน บาทไทยครับผมรับได้ทุกวันนะ แล้วก็ได้รับ gift code ทั้งหมด สิบสาม โค้ดครับ อ่าแล้วมากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open ตรงนี้ครับดาวน์โหลดเสร็จทำการติดตั้งครับติดตั้งเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ